สวัสดีค่ะ 안녕하세요 저는 깐이에요
เอาไปเอาอะไรมั่ง ฮะ
เป็นไร วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์กันนะคะ
เอาต้นอะไร
วันนี้เราไปกินอะไรบ้างคะ
อันนี้ของเว้ยเหรอ กิน เอาต้นอะไร กินแล้ววะ ทำไมคนอื่นก่อน
เปลี่ยนแผนค่ะ เราสัมภาษณ์น้องแนนกันนะคะ น้องแนนเจ้า
งอนเว้ยงอน
อะไรอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรวันนี้เราไปกินที่ไหนมาบ้างคะ
กินอะไรอ่ะกินข้าวมาใหม่ แล้วก็มากินน้ำมากินติม
ที่ร้านอะไร
น้ำอะไรอ๋อนี่เหรอ น้ำโกโก้นมสดปั่น
อืม
ค่ะ แล้วเราตากล้องเราชื่อ
เออ
มนตรี
มนตรีนั่นเองวันนี้เรามากินอะไรกันบ้างเหลืออะไรบ้าง
จ้า
นี่มนตรีกินสภาพเป็นอย่างนี้ นี่ของใครคะ
ของบุ๊คครับ ไอ้
เฮ้ยกินเร็วไปปะ กินเร็วไปปะ
เอาเขาก็กินกันแบบนี้แหละนม
เพื่อนยังไม่หมดเลย หมดสองอันแล้ว เฮ้ย
คนไม่ชอบออกกล้อง
บอกเขาไปกินแต่จิกตลอด
ถ่ายปันปันได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ถ่ายปันปันได้ไหม
ปันปัน
อะไรอ่ะ เอาดีมา โอเคมันอยากจะถ่ายมาแล้วแค่นี้แหละ
ไม่จ่ายเหรอ
เฮ้ยแค่นี้แหละแค่